ได้เลย เราทำงานได้คนนะ จ่ายเงินทันทีเลยครับ นี่หลายคน
หรือว่าจะรับงานจากเราไปทำก็ได้
คือไม่ต้องลงทุนก่อนเลย
ไม่ต้องลง ตามลาย
ตรงลาย
ค่ะ ยังไงก็ได้ที่เราคิดว่าเราชอบแล้วมันสวยอ่ะ เพราะงานศิลปะมันไม่
รับของน้อยก่อนพี่ทางกองบังคับการก่อนไหมข้างในก่อนครับ นะครับพวกพี่ป้าป้าแม่แม่ยายยายเลยก็สอนได้สอนให้ทำด้วย ไม่ปิดเลยนะแผนกนี้แกบอกแกไม่ปิด เอาเหมือนว่าโชคดีหน่อย เดินครับเจ๊น้อยเดินมาเลยครับนั่งในก่อนได้ ต้องกาแฟเจ้าหน้าที่ของ วัดก่อนได้ถ้าหนูสนใจนะครับหรือเพื่อนเพื่อนหนูหรือคุณแม่ก็ได้น้อยนะครับผู้จัดการโครงการของเรา นะครับ เขายินดีจ่ายค่าแรงให้ทันทีแล้วก็โดยที่หนูไม่ต้องลงทุนอะไรเลยลงทุนค่าแรง และเวลานะครับ ที่พูดได้มันหนึ่งเดียวในโลกเป็นไปไม่ได้เพราะห้ามพูดคำนี้นะครับว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่มันเป็นหนึ่งเท่านั้นเอง นะครับนี้ อาหารมื้อแรกของเราคือผัดไทย กันเล็กน้อยครับครับพี่ครับครับ
ก็ ขอสวัสดีนะครับ พี่ๆน้องๆนะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นคนบริเวณนี้ทั้งหมดใช่ไหมครับรวมทั้งน้องนักเรียนนักศึกษาจาก อาชีวะ ก็นะครับผมนะครับ จาตุรนต์พงษาปานนะครับ หรือพี่ใหญ่นะครับพี่วินัยจะเรียกผมว่าพี่ใหญ่ก็เลยชื่อจริงจำไม่ค่อยได้กันนะครับแล้วก็วันนี้ก็ มีคณะนะครับมาก็ถือว่ามาเยี่ยมเยือนนะครับมาให้กำลังใจกันนะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ของวัฒนธรรมนะครับที่ อาจจะร่วม ฝึก อบรมด้วยนะครับก็ อาจจะอยู่ไม่เต็มเวลาแต่ว่าก็จะมาดู แล้วก็ได้เรียนรู้ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ด้วยกันนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วทางของสำนักงานวัฒนธรรมก็ ไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้มากมายนะครับ โครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่นะครับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับจำชื่อนี้ไว้นะครับ กรมส่งเสริมวัฒนธรรม เป็น หน่วยงานในสังกัดกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ระดับกรมนะครับ ก็ มีเงินอุดหนุนนะครับให้กับแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมนะครับ เพื่อให้ชุมชนนะครับได้พัฒนาต่อยอดนะครับ ในเรื่องของ ภูมิปัญญานะครับเรื่องของทำไมกระทรวงวัฒนธรรมมาทำเรื่องนี้นะครับ ในความเข้าใจของคนทั่วไปส่วนใหญ่ก็ถ้าวัฒนธรรมก็เกี่ยวกับเรื่องของการฟ้อนรำการละเล่น ไอเรื่องของโบราณวัตถุอะไรประมาณนี้นะครับ แต่จริงๆแล้ว ต่อไปนี้มันก็คงจะมีมาน่าจะตลอดนะครับ แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะเขียนโครงการเข้าไปขอรับอย่างไรนะครับ แล้วก็ขอย้ำพันไปด้วยว่าถ้าเกิดว่า พี่น้องมีเครือข่ายที่เป็นลักษณะของศูนย์เรียนรู้ทางวัฒนธรรมนะครับ ในชุมชนเนี่ยก็คือสามารถขอได้ไม่ว่าจะสมมติว่าในเมืองมีหลายที่ก็สามารถที่จะส่งเข้าไปได้ ไม่จำเป็นต้องว่าอะไรอำเภอหนึ่งได้หนึ่งที่ไม่จำเป็นครับผม
สุราษฎร์ธานีด้วยนะครับ ที่ว่า ให้คำแนะนำแล้วก็ชี้ช่องทางให้เรา ทำหนังสือเพื่อประกอบการพิจารณานะครับ นั่งเพื่อจะรับอุปกรณ์การ เรียนการสอนครั้งนี้ด้วยลูกนักศึกษาขออนุญาตเชิญด้านในนะครับลูก
ตอนนี้ก็ต่อยอดแล้วก็ส่งขายใน อ๋อ ก็เนี่ยกำลังจะ
ต้องเบามือนิดนึงนะมันจะได้ไม่ย่น
ครับ
มันพอดีกับข้ออ้อยมันจะไม่อยู่ด้านจะมีจุดความเรียบร้อย
ด้านในเวลา เราต้องป้ายมาอย่างนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นช่อนี้เป็นช่อที่เราต้องปักนะคะ
7 วัน 6 วันรู้จะเสร็จเปล่าเนี่ย
ยากับส่วนไหนเข้มได้
ดูระดับผ้านะอย่าให้มันเป็นครึ่ง